เป็นคำถามที่เลือกคำตอบยากมากครับ คนหนึ่งก็พี่ที่รักมาก คนหนึ่งก็แฟนคลับที่รักสุดหัวใจ ไม่เลือกได้ไหมอ่ะ เพราะอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนเลย ปกติเราไม่เป็นคนจับปลาสองมือนะ แต่ถ้าเกิดเป็นสองคนนี้เรายอม ก็นะครับระหว่างพี่โน่กับแฟนคลับ ตอนนี้นี่ก็ต้องเลือกแฟนคลับครับ เพราะว่านี่อยู่ต่อหน้าทุกคน แต่ถ้าเกิดหลังเวทีไปเดี๋ยวนี้ค่อยไปเลือกพี่โน่เอา เนี่ยนี่ก็เป็นจริงเป็นจังกันมาตลอดเลย เขารอเล่นเฉยๆรักทั้งสองแหละรักทั้งสองเท่ากันหมด เปลี่ยนคำถามเนี่ยก็ เปลี่ยนคำถามก็เปลี่ยนคำถามคำถามสุดท้ายแล้วนะอันนี้คำถามสุด